แจกจริงๆอยากแจกจริงๆยี่สิบบาทนะครับยี่สิบสี่สิบหกสิบหนึ่งใบสองใบสามใบก็ดี
อยากจะให้พี่น้องได้รับโชคนะครับ เออเชิญครับยี่สิบบาทนะครับเออ เนาะ เพิ่งสองทุ่มครึ่งเดี๋ยว มันยังไม่หมดเวลามันอาจจะมีผู้โชคดีอยู่ในนั้นน่ะ
อ่า
จริงนะครับออกจริงนะครับ
อ่า
ม่วงข้าวน่าจะออกประมาณสี่ห้าเครื่อง
หม้อข้าว
ระวังระวัง
นี่แหละที่ที่ผมสังเกตอ่าง
ยังเป็นหนึ่งในร้อยสามสิบเจ็ดรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับก็ ยินดีด้วยนะครับกับทุกท่านที่เป็นผู้โชคหมานนะครับ
ครับยังอยู่นะครับอยู่เป็นร้อยรางวัลพิเศษนะครับอยู่ในบ่อฮะยังอยู่ครับยังอยู่
โชคหมานต้อนรับปีใหม่
นะครับขอให้ตกให้หมานเด้อตัด
ครับแต่ขอความกรุณาท่านอย่าเปิดตลับเองนะครับให้เจ้าหน้าที่เออ
เงิน อ่า ออกอีกแล้วออก
เออ
เสียงจักรยานครับจักรยาน
อ๋อจักรยานจักรยานเออ
อ่า ที่
จะมาลุ้นโชคอยู่แต่รอพี่น้องก่อน
เอาขึ้นนั่นได้เถอะ
นะครับ
ท่านจะมาบอกใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับค่ำคืนนี้ก็ยาวไปเรื่อยๆก็กำลังรออยู่นะครับ
อยากอยากแจกอยากมอบอยากให้ของรางวัลแก่ทุกๆท่านครับ
เออได้หม้อหุงข้าวกลับบ้านก็ยัง
บ่มีครบแล้วบ่
อ่า
ดีนะ ก็เป็นรางวัลพิเศษรางวัลใหญ่ออกเรื่อยๆเลยออกอีกแล้วครับออกอีกแล้ว
เฮ้ยออกรัวๆออกรัวๆออกรัวๆอ่าออกเรื่อยๆพอมัน
อืม พอมันออกมันก็ออกเรื่อยๆนะออกเรื่อย
ไปไปยืนเก้อๆกัน
ไม่ออกแล้วก็เงียบเป็นชั่วโมงเลย
เออมามามาครับเอ๋ยครับเอ๋ยครับ
อ่า
ไปบัดนี้ไป
เออเดี๋ยวนะดูก่อนดูผู้โชคดีก่อน
โอ้ยฉันได้หันมาอยู่
เรื่อยครับเรื่อยคนงาม
เกษตรเกมว่าเป็นเต็นท์เมืองบังนะ
ลาเอ้ยลาลาคนงามเอ้ยคนงาม
อ่า กำลังเรียกแขกอยู่
อ่ะ
กำลัง
แม่มาส่งต่อเราก็บอกว่าส้มใส่
เออแปลกไงมันก็อยู่ในบ่อมันก็ไม่ได้ไปไหนนะ
ผมบอกว่าเรื่องหนาวนะเรื่องหนาว
ได้พอเลย
เอาเพื่อน
พอเลยเนาะ
เอาเลย อย่าเด้อพี่ไปเลยพี่เศษ
หม้อหุงข้าวอะนะ
หม้อหุงข้าวอ่า
เอาโซ่เลยโซ่กล้องเลยนะ โซ่กล้องนั่นเร็ว ได้หม้อหุงข้าวเบาน้ำ
ได้หม้อหุงข้าว
ได้หม้อหุงข้าว
ไม่ต้องเรีย มีตาหนึ่งบางมื้ออาซีบี
สมัยได้สไลด์มักล้างถ้วย
โอ้ นะครับ
ได้หม้อหุงข้าวซื้อ
ฮัลโหล
นะครับตกหล่นมารับ
ซาบะฮัลโหลซาบะ
ว้าว แล้วออกแล้วมา
แล้ว ครับ
หม้อหุงข้าวนะครับว่าหม้อหุงข้าวทำไมหม้อหุงข้าวออกมาก่อนเลย
เมื่อไหร่มอเตอร์ไซค์จะเอาลงจากเวทีสักทีดิ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
โอ้ยอยากให้ได้เด้ครับอ่า
ตู้ นะครับ
ได้ของรางวัลใหญ่ดีใจด้วยเนาะอ่า
ครับผมท่านใดทำโทรศัพท์โทรศัพท์ตกหล่นนะครับท่านใดที่ทำโทรศัพท์ตกหล่นนะครับมารับได้ที่หน้าเวทีนะครับ
โอ้มองข้าวมองข้าวใช่ไหมนี่มองข้าวออกแล้ว
อ่า
ไปรับไปรับไปรับน้ำกัน
โอ้
ไปไปรับนะ
ดีใจน้ำเพิ่นหลาย
อ่า
เมื่อใดพิธีกรสิใดของใหญ่น้ำเพิ่นเนาะ
เออ
มีแต่ของใหญ่
ของใจคืออะไร
ของรางวัลใหญ่
ชุดผ้านวม
เออ
โอ้มันห่อใหญ่จริงๆนะฮะ
อันว่าของใหญ่กับเพิ่นก็คิดอะไรเดียวนะเออ
อ๋อหนูจะได้รับหน้าที่หุงข้าวทุกวันนับแต่บัดนี้
โอ้ยินดีด้วยครับโอ้โห
นะ
หม้อนี้น่าจะหนึ่งร้อยบาท
อ่า
อ่า
ซื้อบัตรซื้อบัตรร่วมทำบุญทำกุศลเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยบาท อ่า
โอ้ยินดีด้วยครับ
ได้หม้อหุงข้าวไปนะครับนั่นแหละครับ
ลูกๆเลย
ถ่ายรูปมอบหน้าที่อย่างเป็นทางการ
เอ่อ ได้โชว์ต้อนรับวันเด็กเลยนะพรุ่งนี้วันเด็กเอ่อ
อ่า วันเด็กนะครับทำยังไงดีครับพรุ่งนี้วันเด็ก
กันอุ้มกัน
ก็รอท่านประหลัดอาวุโสพาไปหาเด็ก
หนึ่งสอง
วันเด็กนะพาต้องพาเด็กทำกิจกรรมนะฮะ
นะครับ
ไปยัง
นะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
เก้าบาทนะครับชาว